สวัสดีครับ การเขียนโปรแกรมต่อไปนี้นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะฮะหรือโปรแกรมแบบมีการเลือกทำนะฮะว่าถ้าคอมพิวเตอร์ทำงานมาถึงคำสั่งนี้แล้วนะครับ จะเลือกทำเหตุการณ์ต่อไปหรือเปล่า หรืออาจจะมีเหตุการณ์มากกว่า1เหตุการณ์นะครับ แล้วเลือกทำเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนด นะครับ เราดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมหรือการออกแบบโปรแกรมต่อไปนี้นะครับ สมมุติว่าระบบของเรานะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ นะการเขียนโปรแกรมแบบนี้เป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีทางเลือกนะสมมติว่าระบบของเราเป็นแบบนี้ นะฮะ ระบบเราเป็นแบบนี้นะครับและเราต้องการรับข้อมูลเข้ามา สมมติว่าข้อมูลที่รับเข้ามาเป็นคะแนน นะฮะรับค่าคะแนนเข้ามาแล้วให้คอมพิวเตอร์นะฮะบอกว่าเราสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่านนะครับเพราะนั้น Input คือรับคะแนนเข้าไป Output คือผลสอบ ลองดูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเขียนโปรแกรมลักษณะนี้ <coughs> เราต้องมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าคะแนนมากกว่าเท่าใดจึงจะสอบผ่าน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราออกแบบ flowchart นะครับเป็นแบบนี้เลยครับ เริ่มต้น นะครับโปรแกรมของเราก็คือเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็จะรับค่าคะแนน สมมุติว่าคะแนนที่รับเข้ามานะฮะเก็บในตัวแปร x จากนั้นถ้าเรากำหนดว่าถ้าคะแนนมากกว่า 50 ให้บอกว่าสอบผ่านก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมแบบนี้ครับเช็คครับ เช็คว่าคะแนนนะครับคะแนนเนี่ยมากกว่า 50 จริงไหม ถ้าคะแนนมากกว่า 50 จริง ก็ให้บอกว่าคุณสอบผ่าน ถ้าคะแนนมากกว่า 50 เป็นเท็จก็บอกว่าคุณสอบตก แล้วก็ไปทำคำสั่งต่อไป นะฮะเพราะนั้นการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขดูนะฮะ ถ้ารับค่าคะแนนเข้ามาปั๊บคะแนนเก็บในตัวแปร x ถ้าคะแนนมากกว่า 50 จริง เงื่อนไขนี้เป็นจริง บอกว่าคุณสอบผ่าน เงื่อนไขนี้เป็นเท็จบอกว่าคุณสอบตก นะฮะแล้วก็ไปทำคำสั่งต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ คือการตรวจสอบเงื่อนไขว่าจะทำเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งมี 2 เหตุการณ์ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีการเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะครับ ในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตัวนี้นะครับเป็นการตัดสินใจผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจริงหรือเท็จเท่านั้น เพราะฉะนั้นในนี้นะฮะจะมีตัวดำเนินการมาเกี่ยวข้อง นะในนี้จะมีตัวดำเนินการเกี่ยวข้องครับนั้น ตัวดำเนินการที่นิยมใช้นะฮะก็คือตัวดำเนินการเปรียบเทียบ ผลลัพธ์ที่ได้จากตัวดำเนินการนี้นะครับจะให้ผลลัพธ์เป็นจริงหรือเท็จ นะฮะตัวดำเนินการนี้นะฮะก็เป็นไปตามนี้เลยครับถ้าเป็นอันนี้คือมากกว่านะจะเช็คว่านิพจน์ด้านนี้มีค่ามากกว่าด้านนี้จริงหรือเปล่าถ้าด้านนี้มีค่ามากกว่าด้านนี้จริงก็จะให้ผลลัพธ์เป็นจริง นะตัวอย่างเช่นนะครับเรามีตัวแปร x x มากกว่า y จริงหรือเปล่าถ้า x มากกว่า y จริงผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นจริงนะฮะส่วนเครื่องหมายนี้คือน้อยกว่าอันนี้ครับเท่ากับ2ตัว เท่ากับ2ตัวนะฮะเป็นการเปรียบเทียบว่าข้อมูลทั้ง2ค่าเนี่ยเท่ากันจริงหรือเปล่านะฮะเครื่องหมายนี้คือไม่เท่ากับอันนี้คือมากกว่าหรือเท่ากับอันนี้คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะอันนี้ก็เป็นตัวดำเนินการพื้นฐานที่เรานิยมใช้นะฮะในการเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมแบบเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับอาจจะใช้แค่3อันนี้ก่อนนะฮะศึกษาแบบนี้ให้คล่องก่อน นอกจากนี้ครับยังมีตัวดำเนินการอีกแบบหนึ่งเป็นตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะฮะหมายความว่าถ้าเรามีเงื่อนไขซับซ้อนมากขึ้นนะครับเอาตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์มาใช้ครับผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นจริงหรือเท็จเช่นกัน ตัวดำเนินการกลุ่มนี้นะครับก็มีและครับ and นะฮะบอกว่า ถ้านิพจน์ตรงนี้เป็นจริงและตรงนี้เป็นจริงด้วยผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นจริง นะมีดำเนินการ or ครับถ้าด้านใดด้านหนึ่งเป็นจริงผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นจริงกับอีกตัวหนึ่งตัวดำเนินการ not นะครับอันนี้คือลักษณะของการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข คราวนี้ในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับคำสั่งที่ใช้ก็เป็นคำสั่ง if นะฮะลองดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเขียนโปรแกรมแบบเลือกทำหรือการเขียนโปรแกรมแบบตัดสินใจที่มีทางเลือกนะอาจจะแบ่งกลุ่มได้แบบนี้ครับเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ คำสั่งที่1นะครับการเลือกทำแบบทางเดียว การเลือกทำแบบทางเดียวหมายความว่าถ้าคอมพิวเตอร์ประมวลผลมาปั๊บและต้องการเช็คนะฮะคำสั่งต่อไปเนี่ยจะทำหรือเปล่า ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงคำสั่งต่อไปทำแต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จคำสั่งต่อไปไม่ทำ นะแบบนี้ก็เป็นลักษณะของการเลือกทำแบบทางเดียว อีกแบบหนึ่งนะฮะ การเลือกทำแบบ2ทิศทางหมายความว่ามีกลุ่มคำสั่งที่1กับกลุ่มคำสั่งที่2ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำกลุ่มคำสั่งที่1ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จทำกลุ่มคำสั่งที่2ในอีกคำสั่งหนึ่งนะฮะอีกรูปแบบหนึ่งคือการเลือกทำแบบหลายทิศทางคือมีการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้น นะฮะลองดูตัวอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่างคำสั่งการเลือกทำแบบทางเดียวก่อนนะหรือการตัดสินใจแบบทางเดียวนะฮะตัวอย่างเช่นนะครับ เรารับค่าคะแนนเข้ามานะรับค่าคะแนนเข้ามานะฮะแต่ถ้าคะแนนนี้เป็นไปตามเงื่อนไขเกินเงื่อนไขที่กำหนดบอกว่าคุณสอบผ่าน ถ้าคะแนนนี้ไม่ เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดคือค่าไม่มากกว่าค่าที่เรากำหนดไว้นะครับก็ไม่บอกอะไร นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ รับข้อมูลเข้ามาตรวจสอบเงื่อนไขครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำ statement นี้แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ statement นี้ไม่ทำแล้วจบไปเลย นั้นตัวอย่างโปรแกรมนี้นะครับก็คืออย่างนี้เลยครับ คำสั่งที่ใช้นะฮะจะใช้คำสั่ง if แต่ดูตรงนี้ให้ดีนะฮะคำสั่ง if ตามด้วยเงื่อนไข นะฮะเงื่อนไขตรงนี้นะครับก็ใช้ตัวดำเนินการทาง logic หรือตัวดำเนินการเปรียบเทียบที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็มี colon นะฮะ colon ตรงนี้นะฮะจะผิดกันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงทำ statement ที่ตามมา ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ statement นี้ไม่ทำตัวอย่างครับ เช่นผมจะเขียนโปรแกรมนะครับ รับค่าคะแนน ถ้าคะแนนที่ได้นะครับมีค่าตั้งแต่ 50 ขึ้นไป บอกว่าคุณสอบผ่าน ถ้าคะแนนไม่มากกว่า 50 นะฮะ ไม่มีค่าตั้งแต่ 50 ขึ้นไปนะฮะ ก็ไม่บอกอะไรนะมันอาจจะเขียนโปรแกรมแบบนี้ได้ครับ รับค่าคะแนนเข้ามาเก็บในตัวแปร sc ครับ แล้วเช็คว่า sc มากกว่า 50 จริงหรือเปล่า อย่าลืม colon ตรงนี้นะฮะ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงบอกว่าคุณสอบผ่าน แต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จนะครับ ก็บอกว่าคุณสอบผ่านก็ไม่พูดให้กำลังใจนะครับ มันถ้าดูแบบนี้นะครับ ที่เราจะพิมพ์คำว่าให้กำลังใจนะครับ จะพิมพ์ทุกครั้ง เพราะอะไรครับ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง บอกว่าคุณสอบผ่านตามด้วยให้กำลังใจนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ทำครับ ก็พูดว่าให้กำลังใจนะครับนะฮะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ ซึ่งไม่ยาก คือการหาค่าสมบูรณ์ของตัวเลข ค่าสมบูรณ์ของตัวเลขหรือค่า absolute นะครับ ก็คือว่าให้ค่าออกมาเป็นบวก เช่นเราป้อนค่าตัวเลขจำนวนเต็มที่เป็นบวกไป เช่น 9 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 แต่ถ้าเราป้อนลบ9นะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 9 เพราะนั้นทำค่าให้เป็นค่าบวกนะฮะ เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมหาค่าสมบูรณ์ไม่ใช่เรื่องยากครับ เช่น หน่วยประมวลผลอยู่ตรงนี้ครับ เรารับข้อมูลครับ รับค่า x เข้ามา พอรับค่า x เข้ามาปั๊บ ผลลัพธ์ให้เป็น absolute x นะหมายความว่าทำตัวเลขนี้ให้เป็นเลขบวกนั่นเอง ถ้าตัวเลขนี้เป็นเลขบวกอยู่แล้ว ก็ส่งค่านั้นออกไปเพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ครับ input คืออะไร ประมวลผลยังไง และให้ output อะไรออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเลขลบให้เป็นเลขบวก เราก็ต้องคิดครับทำยังไงเลขลบจึงเป็นเลขบวกทำยังไงจึงทราบครับว่าถ้าตัวเลขที่รับเข้ามาเนี่ยเป็นค่าลบจริง ก็ทำให้เป็นเลขบวก เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมนี้เราต้องคิด พอคิดแล้วนะฮะอาจจะได้เงื่อนไขแบบนี้ก็ได้ครับ เริ่มต้นออกแบบโปรแกรมรับตัวเลขเข้ามาเก็บใน x นะฮะพอรับตัวเลขเข้ามาปั๊บก็เช็คครับ ถ้า x น้อยกว่า 0 จริงทำไงครับ ถ้า x น้อยกว่า 0 จริงคือเป็นเลขลบ ก็บอกว่า x เท่ากับ x คูณลบ 1 เห็นไหมฮะ แต่ถ้า x น้อยกว่า 0 เป็นเท็จครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็แสดงผลค่า x จบกันนะฮะนี่คือตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขแบบเลือกทำแบบทางเดียวง่ายๆนะฮะคราวนี้มาดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมอาจทำแบบนี้ได้เลยนะฮะนะผมจะสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะฮะเช่นผมจะเขียนโปรแกรมแรกนะฮะโปรแกรมเกี่ยวกับรับคะแนนแล้วบอกว่าคุณสอบผ่านหรือเปล่านะฮะผมให้ตัวแปรชื่อ sc ตัวแปร sc นี่ครับเก็บค่าคะแนนเป็น integer ก็เปลี่ยนเป็น int นะจากนั้นครับก็ input นะฮะ input บอกว่าป้อนคะแนนของท่าน ป้อนคะแนนของท่าน นะครับแล้วก็วงเล็บนะฮะวงเล็บก็มี2วงเล็บนะฮะวงเล็บนี้เป็นวงเล็บของ input วงเล็บทั้งหมดนี่คือเปลี่ยนเป็น integer จากนั้นตรงนี้ครับดูตรงนี้ให้ดีนะฮะ if ครับถ้าคะแนน sc ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ50จริงครับเนี่ยมี colon ตรงนี้จะลืมกันเยอะครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ50จริงครับดูนะฮะพอเคาะ enter ปั๊บ cursor จะรอตรงนี้จะไม่ชิดตรงนี้นะฮะ นะ cursor จะรอตรงนี้ถ้าชิดตรงนี้จะผิดนะฮะ cursor รอตรงนี้เราก็บอกว่า print นะฮะ print คุณสอบผ่าน คุณสอบผ่าน นะครับนะพอ cursor มารอตรงนี้ปั๊บผมรู้ว่าคำสั่งนี้ให้ทำไม่ทำคำสั่งเดียวนะฮะผมกด back กลับมาครับตรงนี้ print print นะฮะบอกว่าให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจนะครับ โอเคครับ โปรแกรมเป็นอย่างนี้แล้วครับ เริ่มต้นรับค่าคะแนนเข้ามาแล้วก็เช็คว่าคะแนนมากกว่า50จริงไหมถ้าคะแนนมากกว่า50จริงก็บอกว่าคุณสอบผ่านแต่ถ้าคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ50เป็นเท็จก็ไม่พิมพ์คำนี้บอกให้กำลังใจนะครับ ลองรันโปรแกรมดูนะฮะ รันโปรแกรมปั๊บก็จะเซฟโปรแกรมนะฮะผมตั้งชื่อว่า test นะ ชื่อนี้อาจจะซ้ำไม่เป็นไรนะฮะรันโปรแกรมปั๊บก็จะถามว่าป้อนคะแนนของท่านนะฮะผมป้อน80พอป้อน80ปั๊บ พอรับค่าเข้าไปก็ตรวจสอบเงื่อนไขปรากฏว่า80เนี่ยมากกว่าหรือ50จริงก็บอกว่าคุณสอบผ่านแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ คราวนี้ลองรันใหม่ครับ ลองป้อนคะแนน45ให้กำลังใจนะครับแสดงว่าคะแนน45นั้นทำให้เงื่อนไขเป็นเท็จนะนี่ก็คือตัวอย่างคำสั่งง่ายๆนะครับในการตรวจสอบเงื่อนไขง่ายๆคราวนี้ผมจะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ครับ เป็นโปรแกรมหาค่าสมบูรณ์ของตัวเลข ผมให้รับค่าเข้ามาเก็บในตัวแปรชื่อ x ผมก็พิมพ์นี้เลยครับ x เท่ากับนะครับ int เปลี่ยนเป็นตัวเลขนะฮะแล้วก็อะไรครับ input นะฮะแล้วตรงนี้ก็บอกว่าป้อนตัวเลข ป้อนตัวเลขนะฮะ โอเคนะครับนี่ผมพิมพ์เร็วไปหน่อยนะฮะป้อนตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะเก็บอยู่ใน x นะจากนั้นผมก็เช็คครับถ้า x เป็นค่าบวกก็แสดงค่านั้นออกไปแต่ถ้า x เป็นค่าลบก็ทำค่าลบให้เป็นค่าบวกนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเช็คครับ x มีค่าน้อยกว่า0หรือเปล่าก็เขียนอย่างนี้เลยครับ if นะครับแล้วก็นี่เลยครับ x น้อยกว่า0ไหม โปรแกรมทั้งหมดจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ คือรับค่าข้อมูลมาเก็บใน x และเช็คว่า x น้อยกว่า 0 จริงไหม ถ้า x น้อยกว่า 0 จริงนะครับ ก็จะทำ x เท่ากับ x คูณลบ1นะฮะ แต่ถ้า x น้อยกว่า 0 เป็นเท็จ statement นี้ก็ไม่ทำ ก็มาทำคำสั่งนี้เลยครับ ค่าสมบูรณ์ของ x คือ แล้วก็เอาค่า x มาแสดงผล ลองดูตัวอย่างการรันโปรแกรมนะครับ คลิกปั๊บรันโปรแกรมนะฮะ เราป้อนตัวเลขนะฮะ ผมป้อนตัวเลขเป็น 8 นะครับ output ที่ได้ก็คือ 8 นะฮะ ลองเอาใหม่นะครับ ป้อนตัวเลขเป็นลบ3นะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็น3นะนี่คือตัวอย่างการหาค่าสมบูรณ์ง่ายๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการเขียนโปรแกรมแบบเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแบบทางเดียวนะฮะ สามารถเอาไปประยุกต์อะไรได้มากมายเลยนะฮะ ขอให้ทุกท่านลองนำแนวทางนี้ไปประยุกต์ดูนะครับ และลองคิดโจทย์แปลกๆที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ลองดูนะครับ ไม่ยากครับ